ขณะนี้สมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ มาเยี่ยมสักการะพระธาตุศรีสองรักซึ่งมากันหลายคน วันนี้เรามากันเลขาธิการสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายคือคุณนิรันดรชัยศรีก็มาแล้วก็มี ด้านคณะที่ปรึกษาก็มาด้วยหลายคณะนะครับ วันนี้เรามาถึงก็ประมาณ 5 โมงแล้วจะไปไหว้สักการะ องค์พระธาตุศรีสองรัก เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่เราจะ ไปที่วัด โพนชัย
คุณนาย กราบนมัสการ พระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ และพระภิกษุสามเณร ตลอดทั้งชาวพุทธทั่วประเทศ วันนี้คณะ ของสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ นำโดยท่านนาวาเอกพิเศษวิโรจน์ พิษเพ็ง พร้อมด้วยคณะ ทั้งหมด 8 ท่าน 9 ท่านนะครับกับรวมกับพนักงานขับรถ และก็ในจำนวน 9 ท่านนี้ก็มีคุณนายงามตาพิษเพ็ง นะครับภรรยาของท่านนายกซึ่งเป็น ท่านงามตาก็เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้อุปถัมภ์สมาคมมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 59 ได้มาที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ตามคำร้องขอ ของพระเดชพระคุณ พระสิริรัตนเมธี เจ้าวาดวัดโพนชัยอำเภอด่านซ้าย และตำแหน่ง สำคัญคือท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเลยรูปปัจจุบัน ซึ่ง ได้ไปกราบท่าน แล้วก็ ปลื้มปิติศรัทธา ในกิริยาวัด อันงดงามของท่าน และท่านก็ยังเป็นนักปราชญ์ ผู้มีความรู้ความสามารถทั้งด้านการบริหารและด้านการศึกษา ของคณะสงฆ์จังหวัดเลย วัดโพนชัย สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2103 ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตก ในปี 2112 นะครับก็ก่อนสร้างก่อนเหตุการณ์นั้นประมาณ 6 ปี พร้อมทั้ง พระธาตุศรีสองรัก นะครับซึ่งเป็น สถานโบราณสถานและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นที่เคารพ บูชาของประชาชนชาวไทย และก็ชาวฝั่งสปป.ลาว มีอดีตที่ เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดิน ระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ หรือพระเทียนราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา กับ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งกรุงเวียงจันทร์นะครับ ช่วงนั้นสันนิษฐานว่า คงจะร่วมมือกันเพื่อที่จะต่อต้านอำนาจ รุกรานของ บุเรงนองนะครับ แต่ว่า ก็ด้วยความ ไม่สามัคคีกันของ เจ้านายของฝั่งไทยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ผนึกกำลังต่อต้าน บุเรงนองได้ไม่สามารถรักษากรุงศรีอยุธยาไว้ได้ วันนี้ปลื้มใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ใฝ่ศึกษาประวัติศาสตร์และก็ได้เติบใหญ่มาขนาดนี้ก็ด้วยอาศัยพระคุณของพระพุทธศาสนา ในวัดวาอารามได้ให้การศึกษาและก็ได้เติบโตมา ในระบบราชการ ก็เพื่อจะทำงานเพื่อ พระพุทธศาสนาเพื่อ สามสถาบันหลักของประเทศนะครับคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่โดยส่วนตัวนะกล่าว ถึงความ ตั้งใจ ให้พระเดชพระคุณทั่วประเทศและก็ชาวพุทธทั่วประเทศได้ทราบนะครับ กับผมนายนิรันดรชัยศรี ได้เริ่ม ร่วมกับ เพื่อนๆมหาปริญญาที่เป็นนักกฎหมาย นะครับจัดตั้งสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายขึ้นตั้งแต่ปี 2559 จนปัจจุบัน ตอนนี้กำลัง ขยายบทบาทเพื่อจะช่วยเหลือคดีพระสงฆ์ คดีของวัดนะครับ ปัญหาของพระธาตุศรีสองลักษณ์เนี่ยก็มีการข้อพิพาทกันนะครับ ซึ่งตั้งแต่โบราณเอกสาร ทางราชการก็ขึ้นเป็นทะเบียนวัดมาตั้งแต่ 2486 นะครับในสมัยกรมศาสนา แล้วก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งสมัยของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเกิดขึ้นมา ก็เคยมากราบมาไหว้ท่านตั้งแต่พ.ศ. 2526 นะครับที่พระธาตุแห่งนี้ แล้วก็ที่นี่คือเป็นวัดนะครับเรียกว่าวัดพระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับ ตอนหลังมาเนี่ย ไม่ค่อยมีพระเข้ามาจำพรรษา แต่ว่าก็อยู่ในความดูแลของ เจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าวาดวัดโพนชัยซึ่งเป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างมาพร้อมกันกับ สมัย สร้างพระธาตุศรีสองลักษณ์ระหว่างพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นะครับ ได้ทราบจากท่านเจ้าคุณว่า แม้ไม่มีพระสงฆ์ประจำอยู่ที่นี่แต่ที่นี่ก็มีโบสถ์มีพระประธาน ตั้งแต่โบราณแล้วก็ทำพิธีบวช พระสงฆ์ที่นี่การที่จะบวชได้นั้นต้องเป็นสีมานะครับเป็นสีมาคือโบสถ์นะครับ มันก็เป็นหลักฐานทั้งความเชื่อแล้วก็ ทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทั้งพยานหลักฐานที่ปรากฏ แม้แต่คำบูชาพระธาตุก็เป็นภาษาบาลีในพระพุทธศาสนานะครับเป็นบูชาอัฐิของพระพุทธเจ้านะครับ อัฐิของพระพุทธเจ้านั้น จะไม่อยู่นอกวัดนะครับตามคติ ของประชาชนตั้งแต่โบราณกาลทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหลักฐานประวัติศาสตร์และก็ทั้ง หลักฐานที่เห็นพบเห็นในปัจจุบัน ก็เชื่อได้ว่า เป็นวัดในพระพุทธศาสนา แต่ว่าบางครั้งบางโอกาสอาจจะไม่มีพระจำพรรษาอยู่ ก็อาจจะกลายเป็นวัดร้าง วัดร้างหรือวัดที่มีพระจำพรรษาก็ถือว่าเป็นวัดตามกฎหมายคณะสงฆ์นะครับ เอกสารของทางราชการ ก็ยืนยัน แต่ปัญหาเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ เนื่องจากในพ.ศ. 2547 นะเท่าที่หลักฐานปรากฏ ทาง มหาดไทยนะครับโดยกรมที่ดิน นะครับกรมที่ดินแล้วก็ ในเขตจังหวัดก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบ ที่มีอำนาจนะดูแลเรื่องที่สาธารณะ ต่างๆนะครับได้มาออกโฉนดที่หลวง นะครับ หรือทางภาษาทางกฎหมายทางราชการเขาเรียกว่านสลหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง นะครับ ปรากฏว่ามาครอบ เอาพื้นที่ของวัดโบราณแห่งนี้มันก็ก่อให้เกิดปัญหาว่า มีผู้มาอ้าง ในภายหลังว่าที่ตรงนี้ไม่เป็นวัดเป็นที่สาธารณะนะครับเป็นที่สาธารณะเป็นที่ตั้งของพระธาตุ นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัด ก็เลยเป็นปัญหาข้อพิพาทขึ้นมานะครับซึ่ง ตามหลักฐานที่ค้นพบปัจจุบันนี้แม้แต่ มูลนิธิที่ตั้งขึ้นก็ใช้ชื่อคำว่าวัดพระธาตุศรีสองรักนะครับ เอกสารต่างๆอ้างความเป็นวัดทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามาตอนหลังเนี่ยฝั่งหนึ่งก็ กล่าวอ้างว่าไม่ใช่วัด จึงกีดกันไม่ให้พระสงฆ์เข้ามา ที่จะมามีอำนาจบริหารหรือดูแลกำกับนะครับ ก็เลยเกิดข้อพิพาทปัญหาขึ้นมา ทางคณะสงฆ์ฟ้องร้องคดีอยู่ที่ศาลอันนั้นเราไม่ละเมิดนะครับ แต่ว่าส่วนที่สมาคมบัณฑิตทางกฎหมายเข้ามา ตามคำร้องขอของท่านนี่ก็จะมาพิจารณาหลายๆประเด็น ที่เกี่ยวข้องคดีที่เกี่ยวข้องหรือข้อพิพาทที่เกี่ยวข้อง เช่นการออกนสลเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายไหมเมื่อไม่ชอบจะทำอย่างไร ใครเป็นผู้มีอำนาจเพิกถอนเป็นต้นนะครับ และการออกโฉนดอะไรต่างๆไม่ว่าที่หลวงหรือที่เอกชนจะต้องถามที่ข้างเคียงนะครับ แต่ เมื่อไม่มีคนคัดค้านภายใน30วันก็จะออกมาแล้ว ถึงแม้ว่าออก อ้างว่าไม่มีผู้คัดค้าน นะครับแต่ภายหลังมา มันไม่ชอบ มันก็เป็นอำนาจของมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้อง มาตรวจสอบ แล้วก็ ปฏิบัติตามกฎหมายประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ มีการออกโฉนดใหม่หรือเพิกถอนของเก่าแล้วออกโฉนดใหม่ให้ถูกต้อง นะครับ ส่วนที่สาธารณะจะเท่าไรที่ของวัดเท่าไรนั้นก็ต้องมาพิสูจน์กัน นี่ตามหลักกฎหมายว่าตามหลักกฎหมายยังไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก เพียงแต่ว่า พูดในหลักกฎหมายเรื่องของการออกโฉนดถ้ามันออกโดยไม่ชอบนั้นจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะได้สมาคมก็ได้มีส่วนเป็นรับผิดชอบในการที่จะไปประสานกับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับพร้อมทั้ง แสดงเอกสารหลักฐาน ต่างๆ ตามข้อกฎหมายเพื่อที่จะให้ผู้มีอำนาจได้พิจารณาเพื่อแก้ปัญหาครับ เดี๋ยวนี้ สังคมโลกสังคมไทย ก็ดีครับมีความวุ่นวายนะครับขัดแย้ง เดือดร้อนกันไปทั่วโลก เราก็หวัง พระพุทธศาสนานี่จะมาสร้างสันติภาพให้แก่โลกให้แก่สังคมไทยนะครับแต่ว่า แค่ปัญหาของวัด นะครับ ที่เป็นวัด ที่ขึ้นทะเบียนไว้ที่ยอมรับกันมาตั้งแต่โบราณและเพิ่งมาเปลี่ยนแปลงกันเมื่อปี 2550 กว่า 60 กว่าเนี่ย ได้เปลี่ยนสภาพได้ตัดอำนาจของพระสงฆ์องค์เจ้า ออกจากวัดแห่งนี้ แต่ตามดูเอกสารเบื้องต้นเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นวัดนะครับ ก็ เมื่อมันเป็นวัดแล้วมันถึงจะเป็นวัดร้างหรือเป็นวัดมีพระจำพรรษา หรือวัดไม่ร้างแต่ว่าเพียงแต่รักษาการเจ้าวาด แห่งนี้ท่านอยู่ที่อีกวัดหนึ่ง ไปจำพรรษาอีกวัดหนึ่งเพราะว่าการเข้าจำพรรษานั้นท่านอาจจะจำพรรษาที่ไหนก็ได้ที่อธิษฐานนะครับ ก็ยังความเป็นวัดก็ต้องยังคงอยู่นะครับ วัดร้างก็คือวัดที่นอนหลับนั่นเองนะวัดที่นอนหลับใครจะไปเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างไรไม่ได้นะครับ ก็เพียงแต่ว่าให้อยู่ในความดูแลของกรม ศาสนาหรือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติในปัจจุบัน นี่ตามหลักกฎหมายเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็หวังว่าจะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา ของวัด ของกิจการพระพุทธศาสนา ของกิจการคณะสงฆ์ นะ ของวัด โพนชัยซึ่ง เป็นวัด คู่บ้านคู่เมือง ที่สันนิษฐานว่าสร้างมาพร้อมกับพระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับ เมื่อ 460 กว่าปีมาแล้วนะครับเมื่อ 2103 นะครับที่สร้างพระธาตุศรีสองลักษณ์ คืนสถานะวัดเข้ามาสู่ แผ่นดินแห่งนี้นะครับบริเวณนี้เพื่อจะได้ บูชา พระรัตนตรัยเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อกิจการคณะสงฆ์ร่วมกันทุกคน ซึ่งกับผมเอง ได้ โชคดีเกิดมาได้เป็นไปนอนทุกจังหวัดในทั่วประเทศไทย และก็ อาศัยภารกิจในหน้าที่ราชการทั้งในฐานะ คนของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ในฐานะของ DSI มาอยู่ DSI 13 ปี ได้แก้ไขปัญหาคดีของวัดของพระสงฆ์องค์เจ้าในตำแหน่งหน้าที่มา และมีประสบการณ์ แล้วก็ได้ไปเห็นอย่างวัด เขาพนมขุนเขาพนม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน พระราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินที่นครศรีธรรมราช ก็อยู่ในวัดนะครับ แล้วก็ พระธาตุศรีสังลักษณ์เนี่ย ก็อยู่ในวัด นะโบราณสถานที่อยู่กับ พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยได้รับการทำนุบำรุงดีทุกแห่งที่เราไปพบมานะครับ แล้วก็มีอีกหลายแห่งนะครับ ที่โบราณสถานที่ทาง คณะสงฆ์ ได้ไปรื้อฟื้น เนื่องจากมีสถานะ เป็นวัดร้างวัดไม่มีพระจำพรรษาก็ขึ้นทะเบียนเป็นวัดร้าง แล้วก็มีพระเข้าไปจำพรรษาในทีหลังก็ฟื้นขึ้นมาเป็นวัดที่มีพระจำพรรษา เราก็ต้องการที่จะ เอา วัดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ พระสงฆ์ซึ่งเป็น ห่มผ้าเหลืองเป็นธงชัยของพระอรหันต์ได้มาสืบทอดพระพุทธศาสนา ในดินแดนแห่งนี้สร้าง ปัญญาสติปัญญานะครับให้แก่สังคมนะครับ พิธีต่างๆ ที่ทราบมาว่า มีการ บูชาผีด้วย ชีวิตด้วยเลือดของ ควายดำ เนี่ยเป็น ควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีคุณนะครับสำหรับชาวล้านช้างล้านนา แล้วก็คนล้านเพียประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยถือว่าควายเป็นสัตว์มีคุณ ก็ไม่ควรที่จะเอามาเซ่นนะครับผี นะครับ ซึ่งกระทำพิธีกรรมให้มันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันขัดหลักพุทธศาสนานะครับเอาชีวิตคนอื่น การหาความสุขบนความทุกข์บนชีวิตของคนอื่นการบูชายัญพระเจ้าท่านได้ต่อต้านลัทธิบูชายัญมาตั้งแต่สมัยพระองค์ ทรงดำรงพระชนชีพอยู่นะครับเราก็รู้กันในฐานะชาวพุทธ การหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นนั้นมันไม่ได้ความสุขมันขัดหลักพุทธศาสนา สิ่งใดที่ขัดหลักพุทธศาสนานั้น ย่อมเป็นไปในทางไปสู่อบาย นะครับอบายก็มีเดรัจฉาน เปรต อสุรกายนรกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีสมาคมเองขอเชิดชูคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเถรวาทซึ่งประเทศไทยนี่รักษาไว้ดีที่สุด นะครับในบรรดาพุทธศาสนานิกายต่างๆรักษาดั้งเดิมรูปแบบของพระพุทธเจ้าไว้ นี้ขอ ขอให้ทุกท่านนะทั้งพุทธบริษัทนะพระภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะภิกษุณีอาจจะหายไปแล้วนะครับ ในเถรวาทไทย ได้มาร่วมใจกันนะครับ อนุโมทนาส่งใจมา เพื่อจะให้สมาคมได้ เป็นทหารอาสาแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ สมาคมเคยพูดเสมอว่าสมาคมนั้นจะ ยอมเป็น สุนัข ที่เห่าหอนปกป้องพระศาสนาพระพุทธเจ้าพระบิณฑบาตใน พระสูตรที่เราเคยเรียนมานะครับ ก็ เพื่อ ให้พระศาสนาพุทธนี่ตั้งมั่นในแผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ จนกระทั่งถึง โน่นแหละถึง ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตหลังจากพุทธศาสนาของพระโคดมปัจจุบันนี้ สิ้นไปเมื่อ 5,000 ปีครบ 5,000 ปี นะครับ แล้วก็ จะขอให้ แผ่นดินนี้เป็นที่ตั้งมั่นของพุทธศาสนาเพื่อ เผยแผ่ แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พุทธศาสนาไปสู่สันติภาพของโลกนะครับ ให้มีความสงบสุข วันนี้ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทั่วประเทศ และก็สวัสดี พี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศครับ ขอทุกท่านจงมีความสุข และก็ขอให้กำลังใจแก่สมาคมในการแก้ปัญหานี้ด้วยครับผมครับขอบคุณครับ